ครับ พามาดู นิสสัน ฟอนเทียครับวางคาน นิสสันฟอนเทียวางคานครับ สภาพจัดทรงมาหล่อๆครับ อืม อืม อ่า ยางอ่ายางแม็กซิสครับ อ่าใหม่ๆเลยครับอ่า เบิกมาใหม่ๆเลยอ่า ปียี่สิบเอ็ดนะครับอ่า โช้คหลัง Profender อ่า โช้คหลัง Profender sub tank อ่า ข้างหลังเอ่อคานหลังนี่จะเป็น เป็น air rocker อ่า อืม อ่า ครับ ข้างหน้า คานหน้า คานหน้าเป็นพาโดเจ็ดแปดนะครับเป็นเอ่อเป็น diff lock อ่า เป็น diff locker โช้ค Profender อ่า อ่าแหนบ แหนบแหนบเป็นแหนบโปรคอมนะครับอ่า คานหน้า diff lock กันสะบัดครับ ภายในครับภายในก็มีเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ มีเกวัดพวงมาลัยซิ่งอ่า เกียร์อ่าเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ของวีโก้ครับ อ่า เกียร์วีโก้นะครับอ่าภายในอ่า เครื่องนะครับเครื่องอ่าที่สำคัญเลยนะเครื่องหัวใจหลักครับเป็นเครื่อง ดีแม็ก ครับ เครื่อง ดีแม็ก เทอร์โบเทอร์โบ ดีแม็ก สามพันปากสี่สี่ หม้อน้ำมีเนียมครับ อ่าเครื่องครับเครื่อง ดีแม็ก อ่า แล้วก็มีอินเตอร์อ่า มีอินเตอร์ครับ อ่า อ่าอินเตอร์คานอ่า คาน body สวยนะครับอ่า คาน body สวยอ่า ครับ อ่าอ๋อ นะครับเครื่อง เครื่องแรงครับ อ่า อ่า เครื่องแรงใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ อ่า